สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการกดยืนยันสิทธิ ม.33 สิทธิ์สำหรับผู้ที่ประกันตนประกันสังคม มาตรา 33 จำนวน 4,000 บาทต่อคน ล่าสุดวันที่ 15 มีนาคม 2564 เปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วเป็นวันแรก เมื่อได้รับสิทธิ์ต้องกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตัง และจะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 22 มีนาคม 2564 ขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์มีดังนี้ เปิดแอปเป๋าตังก็จะขึ้นม.33 เรารักกัน กดใช้สิทธิ์ หลังจากนั้นแอปจะแจ้งว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ม.33 ได้เวลานี้ สามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 22 มีนาคม ถือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ